ฮัลโหล สวัสดีครับ และตอนนี้เราก็มาถึง chapter สุดท้ายแล้ว chapter 6-1 ก็ จะว่าไงดีวะ เราก็ต้องมาหยุดเวสเกอร์กันนะครับ
This ship is huge. Do you think they're planning to use it to spread Uroboros?
No, using a ship like this would give away their position too soon. They must have another plan.
เชว่าบอกว่าเรือนี้มันโคตรใหญ่เลย คริสก็บอกว่าเออมันก็ นั่นแหละ เชว่าถามว่า เฮ้ยโห ว่าเวสเกอร์จะใช้ เรือนี้ ในการโอ้โหไม่ละ ว่าละระเบิดจากข้างบนเอง จะใช้เวสก็จะใช้เรือนี้ในการ แพร่เชื้อหรือเปล่า โอ้เกาะแม่งทั้งตัวเลยเนี่ย ยิงไข่ยิงไข่มัน ไม่ได้ ยิงขายิงขา จะพูดเลยเลยลืมเลย อ๋อเวสเกอร์จะใช้เรือนี้ในการแพร่เชื้อหรือเปล่า แต่คริสก็บอกว่าไม่หรอก น่าจะใช้แผนอื่น ขึ้นบนเนี่ย ฮัลโหล ยอดเยี่ยม ไป มาฟาร์มให้พร้อม เธอเก็บ กัญชา ไป
Roger. Hope you recognize.
กระสุนเต็มแล้วเก็บเลย
I owe you one.
ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย อุ้ย หมาจ้า หมาจ้า วิ่งลงกัน เอา แฟตไปกิน เสียงยังไม่หยุดเลยแปลว่า เรายังมีอีก อุ้ยอ้วน หมา ยิงหมาก่อน อ้วนยิงทีหลัง มาละ ยิงมัน ยิงมันสิ อุ้ย what เอาแฟตไปกิน เก็บก่อน เธอมาเก็บ
Take it!
กะเพราแดง ไม่ต้องเอาหรอกมั้ง มานี่เลยค่ะเช่เราจะไปที่ ไปเรื่อยๆแหละ อันนี้มันคืออะไรวะ คอนเทนเนอร์เหรอ อันนี้ ล็อกต้องใช้ คีย์การ์ด มาเลยค่ะใช่ไหม ช่วยกันเอ้ยเดี๋ยวเห็นอะไรแบบๆพอดี ขอแบบไทยๆต้องขยับลงหน่อย มันยังมองไม่เห็น อันนี้ก็ได้ โอเค เยี่ยมงานดี ไป อุ๊ยนี่มันวิปครีม แย่ละมันวางกับดักไว้ เอาวิปครีมมาล่อ โอ้ย what มีโยนระเบิดอะไรมาวะ โหแม่งกี่นัดวะเนี่ย เอาแฟตไปกิน เอาได้การ์ดมาแล้ว
We need to move this container. There should be a crane or something nearby.
ไอ้นี่เอง มือระเบิด โอ้โหกระสุนปืน พกล้วนๆ ต้องยิงไอ้เขียวๆนี่แน่เลย ร้อนนี่แหละใช่ว่าเดี๋ยวฉันจะมา เปิดให้ ไป รีโหลดให้พร้อมเนี่ย เผื่อต้องปะทะ โอ้โหขึ้นบันไดไปนี่เจอแน่นอน เจอช็อต มีอีกไหม ชั้นบนโอเคชั้นบนไม่มี รอก่อนนะเลยคาเช่ น่าจะยิงหมาอยู่ โอ้โห ฉันมาช่วยแล้วเลยคาเช่ อุ้ยมีกะเพราแดงด้วย
Thanks.
แตงวัด เธอไปเอากะเพราแดงสิ แล้วก็เอาไปวางตรงนู้น เอ้ยติดแล้ววะ
I'm not going on without you. Come on.
เก็บก่อน
Come on!
Okay.
เก็บเอาไปเลย
Thanks, partner.
เข้าไปอีก
I owe you one.
เก็บ ผสม ไม่วันนี้ เก็บไป เลยขาเช่
Come on! You grab it.
Okay.
ทางนี้มีอะไร อุ๊ยมีเซฟ อุ๊ยเสียงอย่างนี้มัน มานี่ดีกว่า ฝั่งนี้กว้างกว่า ยิงมาเลยเลยคาเช่ โหด โอเคไม่มีใครมาอีกด้าน หมดแล้วมั้งมา ทางสะดวก อ้วนมาวะ กระเด็น กระดอน เอ้ยมาไงวะ เก็บ ไปเลขาเช่ กระสุนปืนพก แล้วลงไปทำไม มาเลยค่ะใช่ไหม อุ้ยหมา ไม่เงี้ยหมาเหรอ ทางนี้มีอะไรวะ อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น หลังไม่เข้านะ มีทอง 3,000 เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ว่าแหละกำลังรีโหลดเลย อุ้ยมีคนโดน มาสิ ยังไม่หมดอีกเหรอถามจริง หมามันเยอะไหมวะ ไปเถอะเลยค่ะเช่ ช่างหมาไปแล้ว กระสุนปืนพกล้วนๆ และแล้วเราก็มาถึงห้อง อุ้ยเก็บไม่ได้อะ ฝาก
Thanks, partner.
ขอเก็บ
You grab it.
ไป
Okay. Are you okay?
เอาอะไรมาพ่นให้ฉันเนี่ย ใช้ของไม่เป็นเลยเลขาเชนี่ มา เฮ้ย แอบฟาร์มเหรอ ไปได้แล้ว
This tanker is so big.
เรือนี่มัน โคตรใหญ่เลย
Won't be easy finding Wesker.
ไม่ง่ายเลยที่จะตามหาเวสเกอร์
Once he
ไม่ใช่ปัญหาหรอกถ้าเขารู้ว่าเราอยู่ที่นี่เขาจะตามหาเราเอง นายรู้ได้ไง
Let's just say we have a history together.
ก็เราฉันรู้จักเขาอะ เขาไม่ใช่คนที่แบบว่าจะปล่อยให้มีใครมาขวางทางเขาหรอก
It goes a bit beyond just pissing him off.
So, are you going to tell me what happened?
ต้องไปทำอะไรเขาแน่เลย
But not until after we put an end to all this.
ให้เขา โกรธ จริงๆก็ยิ่งกว่านั้นอีกนะ
Okay, but I'm holding you to that.
แต่เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันหลังจากจบ เรื่องราวทุกอย่างแล้วเก็บไป
Roger.
ปืนใหม่ครับแต่ขี้เกียจใช้แล้วไป
Freeze!
อย่าขยับ
What's going on here?
พวกแกกำลังทำอะไรอ่ะ ไม่เกี่ยวพวกแกซะหน่อย
We're not giving you an option. Now spit it out.
แกมีตัวเลือกรีบพูดมาซะ
Tell us what we want to know and you won't
รีบบอกพวกเรามาจะได้ไม่เจ็บตัว
Where's Wesker?
เวสเกอร์อยู่ที่ไหน
Behave yourselves.
ถ้าพวกแกสุภาพกับฉันมากกว่านี้ฉันอาจจะบอกก็ได้
Damn it!
บ้าเอ้ย
She's tough. I'll give her that
เธอไม่ธรรมดา ฉันประมาทเธอเกินไป
What's this?
นี่มันอะไรเนี่ย
Chris, is this?
คริสสิ่งนี้คือ
Excella seemed
จะอะไรก็ช่างเหอะ เอ็กซ์ลาดูเหมือนว่าจะปกป้องไอ้พวก สิ่งเหล่านี้ไว้ มันต้องเป็นเข็มครับ เข็ม มันคือไวรัสนั่นแหละ แน่ๆเลย อ่ะเก็บไป
Okay.
มีระเบิดมี โอเคแหละของเราค่อนข้างจะ เต็มที่เลย เก็บอะไรมาได้ฟะ อุ้ย เปิดตัวมาก็เจอเลย หนึ่งตัว เดี๋ยว
Come on!
Okay.
เหมือนเห็นแวบๆโหแม่งแวบจริงอะ จะยิงโดนไปเนี่ย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว มันจะก้มผมไหมวะ ไม่ได้มันติดขอบ หมดยังวะ อุ้ยมาแล้ว มาไดินเสียงแน่เลย เอาไว้อย่างน้อยๆก็เก็บไป2แล้ว มาเลยพี่อะเรียนรอดอมา มีใครมาอีกไหม ไม่มีนะ มีข้างบนตัวหนึ่ง ไหนวะ ว้าว ว้าวไปหนึ่งดอกไม่เป็นไร ยังได้อีกไหล เอ๊ะ ลบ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  กิ้งกิ้งทำไม ลงไว้ เผื่อปะทะไปชิด อุ้ย มีอีกตัวอยู่นู้น หลบด้านนี้ ตัวอยู่ตรงนั้นน่ะ ได้ยินเสียงแอดแอดแอดด้วย อยู่ไหนวะ เนี่ยมาละ โอ้ยเพียบในเพียบ หลบ โอ้ เอาระเบิดโห โดนคู่แน่
We'll be right.
เอาไงดีวะ เฮ้ยหลบหลบหลบก่อนหลบก่อน โอ้ย โหมันอยู่ตรงนั้น หลบด้านนี้ก่อน โผล่หัวมา ตรงนู้นก็มี มานี่มา
Come on!
Okay.
Take it!
Okay.
มีอะไรให้เก็บบ้างเนี่ย มีอะไรให้เก็บบ้าง ไม่มี มีแต่ที่กำบัง มา ตรงเนี้ยมีตัวหนึ่ง โอ้ยเฮียแม่ง หลบเก่งนะเราเนี่ย ยิงอะไรมันวะ มุดท่อ ข้ามไปอีกฝั่ง ไม่มีอะไรมั้ง โหยเสียง แอดแอดมาอีกแล้ว ระเบิดสินะ เอาแฟตไปกิน เจอทางขึ้นแล้วเฮ้ย ระวังระวัง แฟตหมดแล้วเหลือลูกเดียว ระเบิดก็เหลือลูกเดียวไม่เป็นไร checkpoint แล้ว เฮ้ย โหเกือบ อึดจังวะ ตรงนั้นมีระเบิดไฟ2ลูกเลยแต่เดี๋ยวเขาไปเอา อุ้ยบอสจ้า โหแล้วเล่นของหนักซะด้วย เอาไงดีวะหลบกันดี หลบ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 เฮ้ยระเบิด
Their weapons keep getting bigger! Take cover!
ยิงหัว ยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆ มีถังระเบิดด้วยเยี่ยมมาก อีกนัดหนึ่งนี่ไงล่ะแล้ว reload เฮ้ยเฮ้ยเชฟว่า โหเชฟว่าเธอยืนบังทำไมเนี่ย เออแค่นั้นแหละโห เอ้า จะต่อยจนกลายเป็นซ่อนเฉย เออ เออ อัดเข้าไป หมดแม็กพอดี มันใช่เรื่องไหมเนี่ยเชว่า
Take it.
Roger.
บังกระสุนเฉย ไปเอาระเบิดตรงนู้นด้วย เสียงดนตรีไม่หมดเลย
Come on!
Roger.
Come on!
Okay.
Come on!
Okay.
ไม่ได้เหรอช่องเต็มเหรอ เอามา
I need ammo.
Use this!
เก็บเองก็ได้ เอ้ยนี่มัน
I need ammo.
Take this!
เก็บให้ เออจริงๆ exchange ได้นี่หว่า
Give me a grenade.
Use this!
เสียงดนตรียังไม่หยุดเลยมีใครวะ มีคนเหลืออยู่แน่เนี่ย จะเรียกคนก็แปลกๆยังมีผู้ติดเชื้อ เหลือรอดอยู่ น่าจะอยู่ฝั่งนู้นแน่เลย นั่นไง ยืนเอออยู่ โอ้โหไม่เออธรรมดา โยนระเบิดมาด้วย กุญแจ2อัน ไปกันเถอะเลขาเช่ น่าจะจบแล้ว อ้าวยังไม่จบ โอ้โห โอ้โห chapter หลังๆนี้เล่นแต่ของแรงๆเนี่ย อุ้ยติดหน้ากาก เอาไงดีวะเอา น้อยหน่าไปกิน รู้อยู่ข้างล่าง เก็บให้ ใช้ให้ด้วย เลือดเต็มๆกันทุกคน สร้อย สร้อย และสร้อย ยอดเยี่ยมไป ขึ้นลิฟต์ อ้าวเวสเกอร์
So, you've made it this far.
ว้าว พวกแกมาได้ไกลเลยทีเดียว
Too bad you won't make it much further.
แต่แย่หน่อยนะ ที่พวกแกคงมาได้ไกลแค่นี้แหละ
A new superior breed of humans, given birth by the progenitor virus.
ยอดมนุษย์สายพันธุ์ใหม่กำเนิดจากโคโรนาไวรัส
The Wesker children
เด็กตระกูลเวสเกอร์
were entrusted with endless potential.
มีคุณสมบัติที่เหมาะสมและคู่ควร
Of them, only one survived.
ในจำนวนทั้งหมดนั้น มีเพียงคนเดียวที่รอดมาได้นั่นก็คือ
You.
แกยัง ไงล่ะ
Are you saying I was manufactured?
แกจะบอกว่า ฉันเป็นผลผลิต ของแกงั้นเหรอ
I was to become a god,
ฉันน่ะเกือบจะได้เป็นพระเจ้าแล้วล่ะ
creating a new world with an advanced race of human beings.
สร้างโลกใบ ใหม่ แล้วก็ ยอดมนุษย์สายพันธุ์ใหม่
However,
ยังไงก็ตาม
all was lost in Raccoon City.
ทุกสิ่ง มันสูญสิ้นไปพร้อมกับเมืองและคูนซิตี้แล้ว
Despite that setback,
ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะล้ม
your creation still holds great significance.
เหลวแต่ว่า การที่ได้สร้างแกขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง
Now my candle burns dimly.
เวลาของฉันใกล้จะหมดลงแล้ว
Ironic,
น่าตลกใช่ไหม ล่ะ
isn't it?
กับคน ที่
For one who has the right to be a god.
มีสิทธิ์ที่จะได้ เป็นพระเจ้าอย่างฉัน เนี่ย
To face
แต่ต้องมา
his old mortality.
เผชิญกับสังขารที่ร่วงโรยอันนี้
The right to be a god.
สิทธิ์ที่จะเป็นพระเจ้างั้นเหรอ ไม่นะไอ้แก เพอเจอ
That right is now mine.
สิทธิ์นั้นเป็นของฉันแล้วล่ะ
The right to be a god.
สิทธิ์ที่จะเป็นพระเจ้างั้นเหรอ
You.
คนอย่างแกเนี่ยนะ
Arrogant even until the end.
ไร้สาระ จนวาระสุดท้ายจริง
Only one fully capable of being a god
ๆมีเพียงผู้เดียวที่เหมาะสม เท่านั้นที่จะได้สิทธิ์นั้น
deserves that right. The right.
สิทธิ์งั้นเหรอ
With Uroboros,
ด้วยโอโรบรอส
I have that right.
สิทธิ์นั้นเป็นของฉันละ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ chapter 6-1